ขณะนี้เวลา 18:53 น.ขบวนรถ เร็วที่ 170 ต้นทางสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสง ล่าช้าไปประมาณราวๆ 70 นาทีนะครับ นาทีนี้ก็จะเป็นการวิ่งเพื่อไล่ตามขบวน 84 นะครับซึ่งทิ้งห่างไปประมาณ ราวๆ 2 ตอนนะครับหรือประมาณ 2 สถานีเศษนะครับ